FC ทุกท่าน มีเด็กดื้อหนึ่งอัตราที่อยู่กับพี่นัทนะตอนนี้ FC ดองเดงดองเดงโอ้ยนางม่วนขนาด FC เอ้ยนี่ นางออกได้ออกมาข้างนอก ดูนางทำ ดูนางทำดองเดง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  <laughs> เอ้ยนางเล่นกายกรรม FC นางเล่นกายกรรม นางเล่นกายกรรมอยู่บนมือพี่นัท เออโอ้โหนางแสบมากดงดิงดงดิงโอ้โห แขนแม่นี่คือที่เล่นใช่ไหมเออโอ้โห แล้วก็หัวคือที่เล่นใช่ไหม เอาละ ก่อนนี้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  เออ นั่นแหละ FC ถูกต้อง นี่ เอาละปีนเชือกกายกรรมปีนเชือกมาแล้ว โอ้ย เอา เกาะดีๆลูกเกาะตรงนี้ เออ เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้ เออเกาะไว้เกาะไว้ เออ นั่นแหละ นักกัดสายไฟพ่ออีก นี่ นางดีใจนางได้ออกมาข้างนอก เอ้ยนางอยู่ในบ้านนางหงุดหงิด นางจะพยายามแหกกรงแหกคอกเพื่อออกมาข้างนอกแล้วดูนางนะแล้วก็ผูกเชือกที่ขาไว้ นางก็ออกไปไหนไม่ได้แล้วจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ดีไหมดีไหมดีไหมเออ ข้างนอกมันดีนี่เองอ้าวไปไหนอีกอ้าวบินที่เก่าโอเค โอเคอ้าวเกาะที่เดิมโอเค โอเคโอเคหนุกไหมหนุกไหม เดี๋ยวไปเอาพี่กอกออกมา เออ แกะเชือก FC เชือกก็แกะอะไรก็แกะรู้ด้วยนะว่าเชือกมันมัดขาเจ้าของเนี่ย แกะ อย่าแกะ แกะบ่ออกดอก เจ้าแกะบ่ได้ดอก แกะบ่ได้ใส่ไฟพ่อใส่ไฟพ่อเดี๋ยวขาดเดี๋ยวโดนจี เออสนุกไหมอยู่ข้างนอกเนี่ย สนุกไหมแกะเชือกแกะเชือกแกะเชือกตีลังกา ห้อยหัวขนาดนี้ กายกรรมโชว์นะ จากนกที่แสนดื้อที่สุดในปัตตภี FC เฮ้ย นะโอ้โห แสบตวงเอา เอาไหนจะไปทางไหนดิเอาลื่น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 หลอดไฟมันลื่นนะ ลื่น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  ลื่นลื่นลื่นไปไหนดิเออ ไหวไหมไหวไหม เออ นี่เอาสิไปทางไหนดี ไปทางไหนดีจะเล่นจะหาที่เล่นจะดื้อ จะดื้อจะนิ่งนอง พี่นาวดื้อดื้อไหมหาแม่ที่ฮะ มาเร็วหาแม่ โอเค โอเค อันนี้อ่ะเกาะนี่เกาะนี่ดีกว่านี่เกาะไว้เกาะไว้ลูกเออเกาะไว้เออเล่นนั่นแหละ นั่นแหละของเล่นหนูละอ่ะเด้งเด้งเอาแม่ไฟเปนะโยกเยกเอ้ยอ่ะนกจะเวียนหัวเลย FC เขาเนี้ยน้ำท่วมเมฆ อ่ะนกลอยคอ ตายแล้วตายแล้วค่ะเนี่ยนี่ได้ที่เล่นแล้ว FC เฮ้ยแหม เอาให้วินไปเลยเนอะ นี่โยกเยกช่วงบ่ายๆเราไม่มีอะไรทำแล้วนะ FC เนาะ เราก็มาเล่นกับนก ฝึกไว้ฝึกไว้โยกเยกโอ้ เกาะหัวแม่อีกแล้ว โอ้ย หัวหนูนี่ประจำเอาลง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  ลงลงลง โอ้ยลงลงลงโอ้ยลงลงลง ค่อยโดนเกาะหัว เห็นมั้ยล่ะ อ๋อจะอยู่บนหัวเหรอ ไปดูสิ โอ้ยจะหาที่นอน จะหาที่นอนเอ้ย อ่ะนี่เกาะตรงนี้ก็ได้อ่ะไม่โยกเยกอ่ะแม่ไม่โยกเยกแล้วอ่ะเกาะตรงนี้เลยชอบจริงๆมือหนูเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> ขนาดนี้นกกำลังไล่จิกกล้อง <laughs> ยืนดีๆลูกยืนดีๆ ยืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆ โอเคโอเคโอเคยืนตรงนั้นแหละโอ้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 เอาเอาเอา โอ้หูข้าพเจ้า โอ้ยหัวเหอหูยุ่งหมดแล้วนะยุ่งหมดแล้ว ยุ่งหมดแล้ว พี่นาวนาวนาว โอ้ บ่ไหวบ่ไหวไปไหนแล้วล่ะมะนาว มะนาวเอ้ยเอาจ๋า จ๋าจ๋า จ๋าจ๋า จ๋าพี่กอกเรียกแล้วเร็วนาวเร็ว พี่กอกเรียกแล้วไหนล่ะ โอ้ร้อนแล้วไปเล่นน้ำกันดีกว่าปะพาไปเล่นน้ำปะ ในที่สุด
แล้วก็หมดน้ำยาถูบ้านก็หมด
โอเค
น้ำยาล้างส้วมก็หมด
ทำไมป้าสวยชอบบอกหนูตอนหมด
ถ้ามันไม่หมดก็จะบอกนะ
วันหลังไม่ต้องบอกรอหนูจนหมดหรอกเดี๋ยวหนูจะไปซื้อให้พี่กอกน้องเข้ากรงแล้ว หิวเข้ากรงเสร็จก็หิว กินไปกินไปเล่นน้ำซะจนชุ่มฉ่ำแล้ว พอพอพอ เนาะพี่กอกเนาะพี่กอกไปเล่นน้ำมั่งไหมเอาไหม เอ้ยพี่กอกอยากออกมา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  ไปไปไปกินไปกินไป ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้ะ